แจ็คสัน GOT7 ทำตกใจ หลังเผยว่ารู้จักสาว BLACKPINK คนนี้ตั้งแต่อายุ สิบหก รู้จักกันมาตั้งแต่อายุ สิบหก เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แจ็คสัน GOT7 และจีซู BLACKPINK สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตด้วยภาพความสนิทสนมของทั้งคู่ หลังจากเข้าร่วมงานในปารีสของเครื่องประดับแบรนด์หรูคาเทีย แม้ว่าไอดอลทั้งสองจะดูน่าทึ่ง แต่การโต้ตอบของพวกเขาเองที่ทำให้อินเทอร์เน็ตสั่นสะเทือน เมื่อทั้งคู่เข้ามาอยู่ด้วยกันก็เริ่มคุยกันอย่างสนิทสนม เมื่อวิดีโอออกมาชาวเน็ตต่างสงสัยว่ารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาดูเหมือนจะสบายใจอย่างน่าประหลาดเมื่ออยู่ใกล้กัน หลายคนคิดว่ามิตรภาพอาจมาจากตอนที่จีซูไปเป็น เอ็ม ซี กับจินยองแห่ง GOT7 และโดยองแห่ง เอ็น ซี ที อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บทความใหม่ได้รับการเผยแพร่พร้อมคำพูดจากผู้ที่เข้าร่วมงานคาเทีย รวมถึงแจ็คสันที่พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เรารู้จักกันมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปี และเป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้เจอกัน แต่ใช่ผมหมายความว่ามันสนุก มันไม่ค่อยรู้สึกเหมือนการทำงานเท่าไหร่ เมื่อโพสต์บทสัมภาษณ์ชาวเน็ตต่างตกใจว่าพวกเขารู้จักกันมานานแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสัมภาษณ์เปิดเผยว่าจีซูและแจ็คสันรู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนที่ GOT7 หรือ BLACKPINK จะเดบิวต์ซะอีก